ตอนนี้สปาเกตตี้พร้อมเสิร์ฟ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟ นี่ เอามาตรงนี้ ใกล้ๆ สวยๆ โอเค ใส่ชีสแผ่น โอเค ชีสสอง โอเค ใส่เยอะ อันนี้ของแม่ ชีสแผ่นเดียว เพราะแม่ไม่ชอบเยอะๆ แม่ชอบน้ำจิ้ม แม่ชอบซอสน้อยๆ เอาละ ซอสสปาเกตตี้ก็เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เสิร์ฟ ยกออกไปข้างนอกก่อน ยกออกไปที่โต๊ะก่อน นี่เข้ากันกับสปาเกตตี้กับไวน์แดง วันนี้ กล้วยน้ำว้ายังเขียวอยู่ เพิ่งเอามาล้าง ยกเก้าอี้ก่อน มีสปาเกตตี้ก็ต้องมีไวน์แดง อันนี้ อาหาร รอเขาก่อน <laughs> รอลูกชาย กลัวกล้อง กลัวมากเลย มาแล้ว ดูของเขากิน นี่ของเขา จานเบ้อเร่อ อุ้ย ยังแอบไปเติมใส่ซอสอีก ชอบกิน เราชอบกินแบบแห้งๆ เขาชอบ เขาคิดว่าก๋วยเตี๋ยว เอาละ ได้ละ แก้วไวน์ เอาเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ กินเยอะๆ กินเยอะๆ จะได้เมา เอาเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ อาหารมื้อเย็นสำหรับวันนี้ สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ สปาเกตตี้รสดั้งเดิมของอิตาลี สวยไหม เส้นสวย มาทุกคนฉลองสปาเกตตี้กับไวน์แดง เติมพลัง พรุ่งนี้ทำ